นัทปิ่นโต Channel สนับสนุนโดยรายการ G-Things รายการที่จะรวบรวมข่าวสารในวงการเกม และ gadget มาอัปเดตให้เพื่อนๆก่อนใคร ติดตามข่าวสารและรายการย้อนหลังได้ทางแฟนเพจ G-Things อย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยนะครับ ของเขาดีจริงๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมนัทปิ่นโตนะครับ วันนี้ผมจะมาท้าน้องชายนะครับ น้องเขาดูคลิป Five Nights at Freddy's แล้วบอกว่ามันสิวๆนะครับ เพราะฉะนั้น ขอท้าครับให้น้องน็อตหีหีนะครับ น้องชายผมขึ้นไปเล่น Five Nights at Freddy's นะครับ ดูซิว่ามันจะเล่นผ่านหรือเปล่า ผมขอท้าคุณครับ ไงครับ รับคำท้าด้วย
ไม่รับได้ไหม
คนดูเป็นร้อย
โอ้โหเยอะนะ
<laughs>
ไกลเปล่าเนาะ
แค่เกมน็อต
เกมเฮียอะไรกลัวตุ๊กตา
เย้เย้ ไม่ทราบว่ามีอะไรจะพูดก่อนไหมครับ
ไม่มีแล้ว แค่เกมแค่นี้ เปิดลำโพงไม่ได้เหรอ
เล่นลำโพงมันไปมันอะไรเหรอวะ ฮะ เชิญ
เล่นไงอะ
คลิกอย่างเดียวเลยไม่ต้องทำอะไร พร้อมไหมครับ
เบาเสียง <laughs> หนวกหูอะ
เบาทำไมเรา
มันหนวกหู
<laughs> เอาละครับตอนนี้น็อตรับคำท้าแล้วนะครับ ที่จะเล่นเกมนี้ เมียจะพูดก่อนที่จะ โชว์แต๋วไหมฮะ
เบาเสียงไงไม่ได้ยิน
<laughs> ไม่ต้องเบาเสียงนี่มันต้องเล่นแบบเต็มที่ อ้าวพร้อมไหม
ยังไงวะ
ลองเอาเมาส์เลื่อนดูดิ เออ
เนี่ยนะ
เอาเมาส์เลื่อนมาทีก็ถูกแล้ว เออ
<laughs>
ไม่ต้องมองกูมองตั้งใจเล่นเถอะ เดี๋ยวก็ตายอ่ะ
ฮัลโหล ไอ้ แล้วถ้ามันไม่เห็นอะไรอ่ะ เฮ้ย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  อืม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้เพิ่งเห็นครั้งแรกไง ยังยังยังไม่ชินยังไม่ชิน เฮ้ย มันมีแต่เสียงไม่เห็นตัว
เอาดี
โอ้ยสบายแล้วอย่างเงี้ยสบายแล้วไม่มาแล้ว เฮ้ย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรตกใจเฉย เฮ้ย นี่นะ อือหือ อ่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
มีอะไรจะพูดกับคนดูไหมครับ หลังจากที่รับคำท้า มึงจะลุกไปไหนเนี่ยให้อีกรอบหนึ่ง รับคำท้า ถือว่าเมื่อกี้ยังเล่นไม่เป็นนะครับรอบนี้จะให้น็อตแก้ตัวห้ามกระโดดหนีออกจากเก้าอี้
อ่า โอเคโอเค มา สบายสบายชิวๆ นี่ตีอะไรนะ
นิดนึงมาดูขวามือด้วยไง
ตีหนึ่งแล้วเหรอ เฮ้ย
ยังไม่มา
ตกใจดิเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เมื่อกี้คืออะไรนะเมื่อกี้คืออะไรนะ
ผมแค่แวะมาทักทายเฉย
ไม่เอาหน้า เฮ้ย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 
ปิดปิด
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเฮ้ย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  หลอกให้หมดเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วว่ะ
ปิด ปิด
จริงๆไม่ใช่คนถนัดเกมเลยพวกเนี้ย
อ่า
นี่เกมนี้ไม่ได้ยากครับไม่ยาก ธรรมดา
อีกสักคืนไหมล่ะ
แต่ไม่เล่นเหยื่อ จริง อันนี้เอาอย่างหลังจากที่ผมนะครับ ได้โดนฮินัทหลอกให้มาเล่นเกมนี้ ผม ได้เสียเชิงให้เขาไปครั้งหนึ่ง แต่ผมจะไม่หยุดแค่นี้ คนอย่างผมไม่ยอมเจ็บคนเดียว ผมอยากจะขอท้าต่อ คนที่ผมจะท้าต่อก็คือ พี่สาวของผม แมนดารินแนท
รับคำท้าไหมครับ
มันก็คงต้องรับแหละไม่งั้นก็เสียศักดิ์ศรีนะอืมแต่ก็ ก็ไม่รู้ว่าคนดูคาดหวังอะไรแต่คิดว่าคลิปนี้คงไม่ยาวมาก <laughs> แต่จะลองเล่นดูค่ะลองเล่นดูจะได้ดูแบบเป็นธรรมชาติ <laughs> เล่นเล่นอะไรปะล่ะ
เชิญครับ
และตอนนี้ ทีมงานก็ได้จัดเตรียมความพร้อม
อ่ะนั่ง
หัวหลวมอะ
ให้กับคุณแมนดารินแนทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็นั่งนิ่งๆเออ
เชิญเชิญ
สัตว์
ก็เสียงมันดังไปปะวะ
ไม่ดัง เดี๋ยวกูคุมเรื่องเสียงให้ไม่ต้องกลัว
เนี่ยสอบหน้าด้วย
ดังไป
พร้อมไหมครับ วิธีการเล่นนะครับ ใช้เมาส์คลิกอย่างเดียว
เมาส์มึงนี่แมงดามากเลยดูดูเมาส์ อยากให้เห็นเมาส์อะเมาส์แมงดามาก <laughs> เอายังอะ
กดที่นี่เลย คืนที่หก
มึงให้กูเล่นคืนที่หกเลยเหรอ
กดเลยครับ รับคำท้าแล้ว
ชิบหายเริ่มแต่เที่ยงคืนเที่ยงคืนสิบห้าพอไหม
พร้อม
อือหือ
เนี่ยถ้าเอาเมาส์ลากมาโดนเนี่ยมันจะเปิด จับดิ เนี่ยแล้วถ้าคลิกคลิกที่กล้องก็คือมันก็คือเลือกกล้อง
คลิกยังไงอะ
เออ
แล้วมันมีกี่ตัว
เนี่ยก็มีทั้งหมดนั่นแหละ แล้วถ้าอยากจะปิดกล้องก็เลื่อนตรงนี้
อุ้ย
เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลย นี่ก็คลิกที่ไฟ
อุ้ย
คลิกที่ไฟ เออ อะไรเงี้ย ไปทางขวาก็คลิกที่ไฟ จะปิดประตูกดที่ดอ
ตกใจอะไรวะ
กูว่าเสียงปิดกล้องอะมันน่ากลัว
มือหนึ่งเอ ออกมายัง
มึงอยู่ไหน
บนบนสุด
ทำไมมันไม่เห็นติดล่ะ
มันดับมันมาไง
อ๋อ
เปิดไฟดิ ก็ มันออกมาแล้วนะสองตัว
ยังไงวะ
แค่นี้
เนี่ยหมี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 
กล้อง
มึงมือเปียกหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงอะอยู่ตรงนี้ ถ้ามันมาใกล้ๆอย่างเงี้ยคือมันก็เตรียมตัวเลย
ดูใกล้ๆอย่างเงี้ยเหรอ กี่โมงแล้ววะ
นี่คือ
นี่ตัวอะไรอะหมาป่า
ตัวที่วิ่งมา
เฮ้ยทำไมมันก็แก๊กแก๊กอะ มึงเปิดไม่ได้อะ มึง เปิด <laughs> เปิดไฟไม่ได้อะเป็นเหี้ยอะไรวะ มึงมาถึงเที่ยงคืนครึ่งวัน อะไรแล้วทำไมเมื่อกี้มันเปิดไม่ได้อ่ะ
ก็มันเข้ามาแล้วไง
เข้ามาอยู่ในห้องแล้วเงี้ยเหรอไอสัตว์โกง
อืม
อย่าไปเล่นนะคะเกมนี้มันโกงค่ะ
ซ่อมไหม
ไม่ซ่อมเลยไอ้เหี้ยเยี่ยวจะลาด น่ากลัวมึง
เฮียเอ้ย โอ้ย จะเอาทุกช็อตเลยเหรอ ต้องใช้กุญแจครับไอ้เฮียเสียงเด็ก โอ้ เด็กเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ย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 